ทำเสร็จแล้วเราก็มากินกันได้เลยนะคะยำ ข้าวทอดนะคะ ข้าวทอด หนังหมูเผ็ดๆเลยจ้านี่เลยค่ะยำข้าวทอด นี่เผ็ดมากๆเลยนะจ๊ะ มากินกันได้เลยจ้า เผ็ดมากเลยนะคะ อร่อยค่ะนี่ค่ะ เรามากินตอนอร่อยกันฮะ ทำแล้วเราก็มากินนะคะ นี่มีผักด้วย มีผักด้วยนะ ทำไปแล้วเราก็มากิน ใบสะระแหน่อะไรก็เยอะแยะเลยนะคะ ถึงไม่ได้ข้าวทอดนะคะข้าวทอดยำข้าวทอด นะคะแซ่บๆเลยค่ะข้าวทอดหนังหมูนะคะ เราทำให้ดูไปแล้วนะคะตอนนี้เราจะกินแล้ว อร่อย ผักกรอบๆ กินเล่นๆสบายๆเลยค่ะ วิธีทำเราก็บอกไปแล้วนะคะ นี่คือการกิน <laughs> การกินนะคะตอนนี้เราก็กินแบบแซ่บๆเลยเผ็ดๆ กินแบบนี้ตอนเย็นมืดอ่ะ เผ็ดๆเลยจ้าคึง อร่อย เราใช้ข้าวไปทอดนะคะนี่อีกคือข้าวหอมมะลินะคะ หมักให้ได้ที่แล้วก็ทอดไปนะคะ แซ่บๆไปเลยจ้าเนี่ยนะคะอร่อย อร่อยมาก กินมากินให้ดูนะคะอร่อยอร่อย จบคลิปแค่นี้นะคะเป็นคลิปสั้นๆนะคะมากิน ยำข้าวทอดนะคะ หนังหมูค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีนะคะสาธุค่ะ